สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสู่ผู้สู่คน สำบายดีพี่น้องฝั่งลาวครับ พ้อกันมื้อนี้วันที่ 8 ครับ กันยายน 2566 ครับพี่น้อง มา มาพี่น้องมาคุยกันครับ คุยกันครับ พ้อกันในช่างอ้อม OFFICIAL ครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาแต่งต้นมะพร้าวครับ แต่งต้นมะพร้าวบอนไซนี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง บ่ได้แต่งต้นมะพร้าวนานแล้วครับ มื้อนี้ได้โอกาสวันว่างครับ เลยสิมาแต่งต้นมะพร้าวครับพี่น้อง สด เดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะครับพี่น้อง ขอแชร์ก่อนครับ แชร์ก่อน แชร์ก่อน แชร์ตรงไหนเนาะบัด เดี๋ยวนะครับพี่น้อง แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ขอแชร์ก่อนครับ ครับ ขอแชร์ก่อน แชร์ตรงไหนเนาะบัด เดี๋ยวนะครับ ครับ อ๋อ นี่แชร์ แชร์ไปฟิตข่าวก่อนครับ ครับ มาคุยกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เอา บลูทูธเลย ปิด เดี๋ยวขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ แชร์เข้ากลุ่มก่อน อ่ะ อุปกรณ์ครับ ขอเป็นลายตั้งก็ได้เนาะ เดี๋ยวได้ครับ ขอเป็นลายตั้งกันนะ งาม มาครับพี่น้อง ที่มา มา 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 แต่งมะพร้าวบอนไซนำกันครับ พี่น้องได้เห็น บ่มีอะไรทำหรอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ผมก็ได้กดผิดครับพี่น้อง มา แต่งมะพร้าวบอนไซนำกันพี่น้อง สวัสดีทุกท่านนะครับ มา มาพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ มะพร้าวบอนไซ มาแต่งมะพร้าวบอนไซนำกันพี่น้อง คอมเมนต์มาได้ครับ คุยกันครับพี่น้อง วันว่าง คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ครับ มานี่ ลองไลฟ์สดดูครับ ภาพเสียงคมชัดกด 1 มาให้ผมหน่อยเด้อครับ ให้เขามาชมแล้วก็ได้ ให้เขามาชมแล้วก็ ถ้าภาพเสียงคมชัดกด 1 ให้ผมหน่อยเด้อครับ ภาพเสียงคมชัดกด 1 มาให้ด้วยนะครับ แต่งมะพร้าวบอนไซครับบ่ได้แต่งนานแล้ว ยาวหมดแล้วครับ บ่มีเวลามาแต่ง คาแต่เล่นคลิปเรียวคลิปเลี้ยวอยู่นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ มาแต่งมะพร้าวบอนไซจักเทื่อ อันนี้ก็เลย ได้โอกาสครับพี่น้องได้โอกาสมาแต่งมะพร้าวบอนไซครับ ตัดทิ่มเลยครับใบยาวๆ เห็นไหมพี่น้อง แต่งมะพร้าวบอนไซก่อน มามาพี่น้องมาคุยกันครับ เห็นไหมพี่น้อง ต้นมะพร้าว นี่ก็อยากตำแน่ละพี่น้อง เดี๋ยวครับ เปลี่ยนลงจักหน่อยกัน กล้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง มันต่ำ แนวว่างต่ำครับ ครับฝนตกบ่เนาะพี่น้อง ฝนตกบ่ครับทางไหนฝนตกคอมเมนต์มาบอกให้เด้อครับ รับชมอยู่แถวใดทางใดฝนตกอะคอมเมนต์มาบอกนำครับ ช่วงเวลาว่างครับฝนตกมากก็สิบ่มีเวลาอีกแล้วครับพี่น้อง ก็เลย มาแต่งบอนไซไว้ก่อนครับ เขาเจ้า สั่งครับ เขาเจ้าสั่งก็เลยต้องแต่งครับ แต่ง เอาไว้ส่งเพิ่นครับ ครับเพิ่นให้แต่งเป็นลำต้นให้ครับจองไว้แล้วล่ะว่า ก็เลยต้องมาตัดแต่งครับ ตัดแต่ง พี่น้อง เดี๋ยวจะเอาให้ดูครับที่เขาเจ้าสั่งตัดแต่งไว้แล้วครับรอยมันนี่ครับ เอานี่ออกก่อน นี่ครับ เป็นลำต้นแล้วครับนี่คือลำต้นของมันแล้วครับนี่คือมาแต่งยอดครับให้มันเตี้ยหรือว่าให้มันต่ำนะครับ แต่งไว้ส่งครับแล้วก็สิยกรากขึ้นครับยกรากทาแลกเกอร์ นะครับ ให้มันแตกยอดขึ้นมาก่อนครับพี่น้อง นี่คือแต่งแล้วครับแต่นี่ก็มาแต่งต้นอื่น นะครับแต่งต้น นี่ไว้น้ำครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนให้ผมด้วยเด้อครับ กดไลค์กดแชร์ผมนำครับกดไลค์กดแชร์ผมด้วย อันนี้ทำด้วยใจรักนะครับบ่แม่นทำตามกระแสได้พี่น้อง ใจรักต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้ไว้ พวกบอนสีหรือต้นไม้ประดับต่างๆนะครับปลูกไว้ด้วยใจรักครับ เราอย่าไปทำตามกระแสเด้อพี่น้องถ้าทำตามกระแสได้คราวเดียว ครับแต่คราวเดียวก็เลิก เพราะว่า กระแสต้นไม้มันก็ บ่ได้ถาวรนะครับ เจ้าซื้อไปก็เจ้าก็ปลูกเองได้ครับปลูกไปขยายพันธุ์เองแต่เราต้องทำด้วยใจรัก ครับ ทำด้วยใจรัก อย่าทำด้วยตามกระแส หรือว่าเห่อตามเขาเด้อครับ แต่เห่อตามเขาเนี่ยคราวเดียวนะครับ เห่อตามเขานี่ก็คราวเดียว แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวก็เลิกแล้วนะครับ หรือว่า เอาเดี๋ยว โอ้ย ทำไมกูปลูกทำบ่ได้คือเขา กูปลูกกูขายบ่ได้คือเขานี่ก็ท้อแล้วก็เลิกทำ แต่เนี่ยทำด้วยใจรักนะครับ เราตื่นเช้ามาแล้วก็เห็นต้นไม้ที่ปลูกไว้ เจริญเติบโตสดชื่น เบ่งบานออกดอก ให้เราเห็นนะก็ภูมิใจ ก็มีความสุขครับ ในการปลูกต้นไม้นะครับ โดยที่เราไม่ได้ไปปลูกตามกระแสนะครับ แต่ปลูกตามกระแสนี่ ก็ที่ว่า เอ้า ต้นไม้กูคือบ่งาม นั่นจั่งซี้ก็เลิก นี่คือการตามกระแสครับ เห่อตามกระแส <coughs> แต่ถ้าปลูกด้วยใจรักนี่ จั่งใดครับ ก็มีความสุขครับ ปลูกจั่งใดก็มีความสุข เฮ็ดจั่งใดก็มีความสุขครับพี่น้อง ตื่นขึ้นมาก็เดินเบิ่งต้นไม้ รดน้ำ รดน้ำเขา อันนี้ก็สิตัดออกครับ ยอด อึ๊บ นี่ ตัดออกให้เหลือส่ำนี้ครับ นี่คือตัดออกแล้ว เรามายกรากนะครับพี่น้อง มายกราก มาแต่งรากอีกทีครับ <coughs> บ่ต้องใส่ปุ๋ยครับ มะพร้าว ปลูกว่าแต่นั่น ปลูกทิ้งปลูกขว้างก็ได้นะครับ บ่ตายง่าย ไม่ตายง่ายดอกนะ นี่ปลูกด้วยใจรักครับ ความสำเร็จมันก็อยู่ที่การลงมือทำนะครับ ถ้าเราไปทำตามกระแสตามนั่นเขา มันก็บ่สำเร็จจักทีครับ มันก็เกิดความท้อ ว่าต้นไม้เจ้าของขายบ่ได้ หรือว่าบ่งามคือเขา ไปเห่อซื้อต้นไม้แพงๆ มาตามกระแสก็หวังว่าเดี๋ยวมาขายนี่ก็บ่ได้เด้อครับ อย่างกล้วยแดงอินโดกันครับ เห็นนั่นมาก็ซื้อมา ซื้อมานี่ ดีอย่างหนึ่งคือผมบ่ได้ซื้อครับ น้องเขาให้มาผมก็มาปลูกไว้ครับ ปลูกก็แยก ออกหน่อมาก็แยกครับ บ่ได้แยกก็หลายหน่อละพี่น้อง บ่ได้แยกก็หลายหน่อครับ นี่ก็มาแต่งให้พี่น้องดูครับ บอนไซมะพร้าวเป็นความสุขของเราครับ เป็นความสุขของเฮาเนี่ยแหละพี่น้อง เป็นความสุขของเราเอง มักอันไหนชอบไหนก็เฮ็ดนั่นแหละครับพี่น้อง อย่าไปฝืนเจ้าของ แต่ฝืนเจ้าของแล้วมันจะบ่ประสบความสำเร็จครับ มันจะเฮ็ดได้บ่นานนะครับ คืออย่างนี่ล่ะ บอนไซมะพร้าวมันใช้เวลานานเด้ครับ กว่ามันสิเป็นคือเขาเจ้า ที่เฮ็ดได้คือเขาเจ้านั่นใช้เวลานานครับ ก็คือเอาความรักของเจ้าของ ความรักความมักนี่แหละ ทางไหนฝนตกคอมเมนต์มาบอกให้เด้อครับ ทางไหนฝนตกนะครับ ภาพเสียงคมชัดบ่ครับ ถ้าภาพเสียงคมชัดก็บอกให้เด้อครับ หรือว่าภาพมัวภาพหยังไงครับ ลองไลฟ์สดเบิ่งครับ ลองไลฟ์สดเบิ่งครับ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะแต่งลำต้นครับ แต่งลำต้นให้มันเป็นลำต้นก่อน อันนี้แต่งไว้ครับ ต้นที่ทำแล้วนี่คือลูกค้าจองครับ คือเพิ่นจองไว้ครับ ก็จะได้ไปใส่กระถางปูนที่ทำไว้ให้พระเจ้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดการแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยเด้อครับ มาเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆ ไปครับ ผมมีทำคลิปอีหยังแหน่ให้พี่น้องเบิ่ง มีสาระแหน่ บ่มีสาระนะ มีความรู้แหน่ บ่มีความรู้แหน่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดไปครับ คืออย่างพี่น้องเฮ็ดริ้วเฮ็ดเลี้ยวนี่แหละครับ เฮ็ดไป มีสาระแหน่ ตลกขบคาแหน่กันนั่นแหละครับ เป็นความสุขครับ อย่างผมทำยูทูบผมก็บ่ใช่ว่าผมเพิ่งทำนะครับ ผมทำมาตั้งแต่ปี จักปีแล้วครับ ตั้งแต่ปีอุบลน้ำท่วมหมดเลยครับ อุบลน้ำท่วมนะครับ อุบลน้ำท่วมหนักอะนะครับ ปีแรกที่ผมทำครับ ปีแรกเลยครับที่ผมทำนะครับ จนมาเท่าซุมื้อนี่แหละครับ ผมมาหยุดช่วงหนึ่งคือโควิดเนี่ยครับ หยุดไป 2 ปี บ่ได้ทำต่อเนื่องครับ ก็ได้กลับมาหลังโควิดครับ ได้กลับมาทำหลังโควิดนะครับ ตอนนี้ก็ยูทูบก็เปิดโอกาสนะครับ ให้ยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับ ได้ทำคลิปนะครับ ได้เปิดช่องยูทูบเด้อพี่น้อง คนติดตาม 500 คนก็สร้างรายได้ได้แล้วเด้อพี่น้อง คนติดตาม 500 คนก็สร้างรายได้ได้แล้วครับ โดยเฉพาะการทำคลิปสั้น 1 นาทีนะครับ ของยูทูบ คนติดตาม 500 คนเนี่ย เฮาทำคลิปยาวไปก่อนครับ พอเปิดตัว ช่องครับ เพื่อเปิดช่องทำคลิปยาวไปคนติดตามครบ 500 คนแล้ว ก็มาสร้างคลิปสั้นนะครับ นาทีหนึ่งคลิปยาวนำ คลิปสั้นนำครับ มันก็เปิดสร้างรายได้ได้ครับ ก็สามารถมีเงินเข้ามาได้ครับ คนที่ขยันทำก็ได้เงินเร็วครับ สำหรับ YouTube นะครับ สำหรับ YouTube คนขยันก็ได้เงินเร็วพี่น้อง ถ่ายวันละสามคลิปสี่คลิปได้ยิ่งดีครับ ถ่ายชีวิตประจำวันนี่แหละพี่น้อง ถ่ายชีวิตประจำวันเจ้าของนี่แหละ แต่ว่าผมบ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายแล้วครับตอนนี้ ถ้าบ่ได้ออกไปหาเห็ดก็บ่ค่อยได้ถ่ายครับ เพราะว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับ บางทีก็ออกไปทำงานครับ บางทีก็ออกไปทำงานก็บ่ได้ถ่าย วันไหนว่างถึงจะได้ถ่ายครับ อาจจะมีคลิปสั้นแหน่ครับ มีคลิปสั้นพี่น้องเบิ่งแหน่นั่นแหละครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดการแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงนี้ครับ สวัสดีครับ ปั๊บ